อันท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผาทุกอนู เห็นกันอยู่ว่า พี่น้องบางปะโอนทั้งหลายนั้นบ่ได้มาที่นี่เพื่อที่จะเสพดนตรีแจ๊ส มาโฮมกันเฮ็ดหยังคักแน่แท้น้อบัดนี้น้อ ปาดที่โถคนสบัดหลายคักหลายแน่แต่ห้าขวบเว้ย ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดบ่แม่นบ่ ถึงแม้ว่าผมจะเปิดหัวด้วยภาษาอีสานแต่ผมบอกได้เลยว่าที่นี่ไม่ใช่ภาคอีสานแต่ แม่น้ำแห่งนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ นี่คือแม่น้ำปิงซึ่งเป็นแหล่งชุมนุมของเหล่า People ในช่วงฤดูร้อน มันเป็นฤดูที่แสงแดดนั้นแผดเผาไปทั่วทุกพื้นที่ บางคนนั้นเลือกที่จะนอนเกาดากอยู่ที่บ้านแต่ไม่ใช่กับพวกเขาเหล่านี้สุรัตนาวีเดินทางมาที่นี่พร้อมกับเสื้อสายเดี่ยวและเพื่อนสาวของเธอพรพันธ์ก็มากับเสื้อลายดอกในขณะที่ชนทิชามาพร้อมกับเสื้อลายทางซึ่งมันมักจะสร้างปัญหาเวลาที่เปียกน้ำ และแว่นสามมิติอันนี้ทำให้พิมพิไลเธอมั่นใจว่าเธอนั้นโดดเด่นยิ่งกว่าใครในแม่น้ำแห่งนี้ ลีโอนาร์โดหมดความอดทนในทันทีเข้ามาที่นี่เพื่อที่จะฝึกปรือวิชาความอดทนอดกลั้นและด้วยทรัพยากรสาวๆที่มากมายขนาดนี้ทำให้การฝึกฝนของเขานั้นล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่าสิ่งเร้ามากมายเกินจะทนไหวและพงหญ้าที่ใกล้ที่สุดนั้นอาจจะช่วยเขาได้และแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นไม่อาจจะรอดพ้นสายตาของสปลินเตอร์อาจารย์ของเขาไปได้ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนระอุราวกับอยู่ในขุมนรกแต่เจ้ากล่องสี่เหลี่ยมสีเขียวอันนี้ที่ล้อมด้วยสังกะสีมันคือสถานที่เดียวที่จะพูดได้อย่างเต็มปากว่านี่คือสวงสวรรค์อย่างแท้จริงแม้ว่าคุณจะมีขวดสัตว์ใหญ่สีเขียวซึ่งคุณคิดว่านั่นคือสุดยอดของสวรรค์แต่บอกได้เลยว่าเมื่อถึงเวลาที่คับขันคุณจะต้องโหยหาเจ้าตู้สี่เหลี่ยมอันนี้ นี่แหละคือสวงสวรรค์อย่างแท้จริงเหล่า People มากมายมายืนรวมตัวกันที่นี่อย่างไม่ได้นัดหมายจรุนศักดิ์ในเสื้อสีแดงเดินกำทิชชู่และตรงเข้าไปอย่างมุ่งมั่นหลังจากที่รอมาครู่ใหญ่ รูดอฟเดินทางมาจากเยอรมนีและเขามาที่แม่น้ำแห่งนี้ด้วยความมุ่งมั่นเขาได้แต่จมกับตัวเองในใจว่าเขาไม่น่าที่จะลองดีทดลองกินซุปหน่อไม้เป็นครั้งแรกเลย ซึ่งแน่นอนมันทำให้ชีวิตของเขาต้องมาพบกับความอัปรีเหมือนในเวลานี้มันเป็นความทรมานที่เหมือนดังตกลงไปในนรกขุมที่ลึกที่สุดเกินที่จะบรรยายออกมาเป็นภาษาเยอรมันมันเป็นความทุกข์ทรมานที่ยากที่จะอธิบาย เมื่อประตูสวรรค์นั้นตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าแต่คุณก็ไม่อาจที่จะเอื้อมมือคว้าแล้วก็พาดากของคุณเดินก้าวผ่านเข้าไปที่ประตูสวรรค์แห่งนั้นได้7 นาทีผ่านไป ประตูสวรรค์ก็ไม่มีทีท่าว่าจะเปิดอ้าออกมาเลย รูดอฟยังคงยืนดากเกรงอยู่ที่ขุมนรกแห่งนี้ 5 นาทีผ่านไป แต่มันเนิ่นนานเหมือนกับ5 เดือนที่เขายืนอยู่ตรงนั้น และมันยิ่งเลวร้ายเข้าไปอีกเมื่อธวัชชัยได้เดินขึ้นมายืนอยู่ข้างๆเขา มันไม่ใช่การมายืนเคียงข้างเพื่อให้กำลังใจเขารู้ดีว่าบัดนี้เขาได้มีคู่แข่งเขาขมิบดากอย่างหนักแน่นขึ้นและได้แต่หวังว่าเจ้าเด็กนี่มันคงจะรู้จักการเข้าคิว8 นาทีผ่านไป แม้ว่าจะผ่านไปแค่8 นาทีแต่มันช่างนานเหมือนชั่วกัปชั่วกัลป์ รูดอฟได้แต่หาอะไรทำเพลินๆเพื่อที่จะ กลบเกลื่อนสิ่งที่เขาขยุ่มเอาไว้ที่รูดาก แน่นอนว่านี่คือช่วงเวลาที่เลวร้าย เขาไม่คิดว่าเขาจะต้องมาตกที่ยืนลำบากขนาดนี้และทันใดนั้นเอง เธอคือโซเฟียและแน่นอนเธอมาที่นี่ไม่ต้องการที่จะเข้าประตูสวรรค์แต่อย่างใด สิ่งที่เธอต้องการนั้นอยู่ด้านหลังเป้ของรูดอฟ เนี่ยเจ้าเป้ฉันมาเข้าห้องอุจจาระได้ยังไงเนี่ยฮะ เดี๋ยว โดนไอขี้ขึ้นมาทำไงเนี่ยโถ่เอ้ยข้างในนั้นเครื่องสำอางอะไรเต็มไปหมด รูดอฟยืนด้วยความมึนงงและสับสนและทันใดนั้นเองประตูสวรรค์ก็เปิดอ้าโอ้โหนี่มันเป็นห้องน้ำผู้หญิงให้ตายสิยังไงล่ะคราวนี้ จะเข้าดีไหม และเจ้าเด็กนี่มันชื่ออะไรนะเมื่อกี้ ธวัชชัยโถ่เอ้ยมีหลายชื่อเกินจำไม่ได้ธวัชชัยกำลังลังเลว่าจะเข้าไปข้างในดีไหมอาศัยความเป็นเด็กในการลัดคิว โอเค ในที่สุดเจมิโกะก็บอกว่าคุณเข้าไปเลยฉันเห็นคุณยืนขมิบตูดอยู่นานแล้วเข้าไปเลยมันเป็นคิวของคุณ และนั่นเองทำให้รูดอฟได้ค้นพบว่าสวงสวรรค์นั้นมีอยู่จริงท่ามกลางขุมนรก ชีวิตของเขานั้นดีขึ้นอย่างที่ไม่เคยดีแบบนี้มาก่อน ประตูสวรรค์เปิดอ้าจรุนศักดิ์ก้าวออกมาและธวัชชัยก็เดินเข้าไปและแน่นอนที่นี่ยังคงเป็นสวงสวรรค์สำหรับ People อีกมากมายแล้วพบกันใหม่กับเปิดเลนส์ส่อง People